คีย์แพงวันนี้ คีย์แพงวันนี้ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วรวย เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วรวย ทำไมต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโปรไฟล์ ก็เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของ personal branding มันเป็นยุคของคลิปสั้น มันเป็นยุคของคนดูต้องแย่งสงครามแย่งตาคนดู มันเป็นยุคของ content marketing เพราะฉะนั้นคนถ้าเจอมือถือเจอเราในโซเชียลมีเดียต่างๆ เจอเราใน TikTok สามวิ โปรไฟล์ขี้เหร่รูปโรยถ้วย เลื่อนผ่าน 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 ชีวิตคุณจะเหนื่อยมาก เรามีดีขนาดไหน เราเก่งขนาดไหน มันก็ไร้ค่า เพราะว่าคนไม่ฟัง คนไม่ดู คนไม่เห็น เพราะรูปเราชื่อเราโปรไฟล์เรามันไม่ดึงดูด เพราะฉะนั้นชื่อจะต้องทันสมัย จะต้องสั้น จะต้องจำง่าย จะต้องไม่ใช่ชื่อเป็นทางการและไม่เชย และก็โปรไฟล์จะต้องมีออร่า เป็นรูปที่หล่อที่สุด เป็นรูปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหน้าเรา อย่าเอารูปสิงสาราสัตว์ อย่าเอารูปครอบครัว อย่าเอารูปที่มันเต็มตัว เพราะว่ามันจะเล็กมาก มันไม่ดึงดูด ด่านแรกในการดึงดูดคนดู คือด่านแรกในการเปิดประตูรับเงินรับความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นคีย์แพงวันนี้เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโปรไฟล์ครับ